สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ลูกค้าสดสดร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้า ลำไยเป็นแบบนี้จะเก็บใกล้จะดีเก็บแล้วประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ หรือประมาณ สิบห้า วัน อาการจะเป็นอย่างนี้ เป็นเชื้อราดำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอะไรช่วงนี้คือฝนมันตกเยอะนะคะ มันจะมีอาการแบบเนี้ย ถ้าไปแบบเนี้ยจะขายไม่ได้ราคาเลยนะคะอ่าฮะก็เลยแนะนำตัวนี้ค่ะ เทนนิวเป็นไพลาโคนาโซลสโตบิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ในรูป อี ซี ค่ะ ถ้าลูกค้าเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ควรจะใช้อัตราเท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะประมาณ ยี่สิบ วัน สามสิบ วัน ลูกค้าจะเก็บละ ใกล้เก็บแล้วมันเกิดอาการแบบเนี้ยดำๆแบบเนี้ยนะคะ แนะนำให้ใช้ หนึ่งร้อย ซีซี ต่อ สองร้อย ลิตรเลยนะคะอ่าตัวเนี้ยสามารถใช้ร่วมกับฮอร์โมนพืชตัวอื่นได้เลยนะคะ ที่ลูกค้าจะใส่ลงไปไม่มีปัญหา หลังจากนั้นอีก สิบถึงสิบห้า วันนะคะ แนะนำ ให้ลดปริมาณเหลือ ห้าสิบ ซีซี ต่อ สองร้อย ลิตรได้เลยนะคะ สิ่งที่จะได้ก็คือว่าผิวลำไยอะค่ะ จะสวยแล้วก็เหลือง ตัวนี้ค่ะ ก็จะหายไปหรือลดปริมาณลงนะคะ เนี่ยค่ะลูกค้าถืออย่างเงี้ยมาเอาตัวนี้ไปเลย ลูกค้าสินค้าทางร้านมีทะเบียนทุกตัวนะคะ ซื้อจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ลูกค้าไม่ต้องกลัว ร้านเราส่งจริงส่งไว ส่งเร็วนะคะ ช่องทางในการติดต่อของทางร้านนะนะคะ คือ ไลน์ แอดจะเร็วที่สุด เพราะว่ามีคนตอบตลอดเวลานะคะ มีแอดแล้วก็ พี เอ อี แปดแปดแปด ไม่ซื้อไม่ว่ากัน อ่า แอดไลน์มา มาปรึกษาได้นะคะ ว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ ลำไยเป็นแบบนี้ ทุเรียนเป็นแบบนี้ ผักเป็นแบบนี้ สอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ